สมุทรปราการสถานจังหวัดเรานี้พระสมุทร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิไลวรรณ นิลทัย กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนราชวินิตบางแก้ว ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นคนดีศรีจังหวัดสมุทรปราการ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทเด็กเยาวชน การปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรม ห้า ประการ และการถ่ายทอดความดีต่อบุคคลอื่น หรือสังคม ด้านความพอเพียง ดิฉันดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง โดยคำนึงถึงหลักการสามประการดังนี้ คือ ความพอประมาณ มีเหตุผล และการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี ด้านความมีวินัย ดิฉันตั้งใจศึกษาเล่าเรียน หมั่นภาคเพียรอยู่อย่างสม่ำเสมอ จนมีผลการเรียนอยู่ในระดับดีเยี่ยมทุกภาคเรียน และมีความสามารถทางด้านการอ่าน เขียน และสื่อสารทางภาษาได้สามภาษา คือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน นอกจากนี้ยังเป็นผู้นำในการส่งเสริมสนับสนุนให้เยาวชนร่วมทดสอบด้านทักษะการคิดเชิงคำนวณ ด้านสุจริต ดิฉันได้เรียนรู้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา เพื่อสร้างเจตคติที่ดีในการปฏิบัติตน และปฏิบัติงานด้วยความสุจริต นอกเหนือจากนี้ยังช่วยบิดามารดาตรวจสอบจำนวนและรูปแบบสินค้าในร้านค้าของครอบครัว ด้วยความสุจริต และซื่อตรงต่อลูกค้า ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาอยู่อย่างสม่ำเสมอ มีความซื่อสัตย์ ยืนหยัดในการรักษาความถูกต้อง และเป็นธรรม ต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ และรณรงค์ให้เด็กและเยาวชน ตระหนักถึงผลที่เกิดขึ้นจากปัญหาการทุจริต ด้านจิตอาสา ดิฉันเล็งเห็นถึงความสำคัญต่อการบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม และได้สมัครเป็นจิตอาสาพระราชทาน ทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อพัฒนาพื้นที่ในชุมชนต่างๆ ให้มีความเจริญ และดิฉันได้รับการคัดเลือกให้เป็นประธานคณะกรรมการสภานักเรียน ด้านความกตัญญู มีจิตสำนึก ยึดมั่นในสามสถาบันหลักของชาติ คือชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ กตัญญูต่อบิดามารดา ครูอาจารย์ จากการดำเนินตามหลักคุณธรรม ห้า ประการทั้งหมดนี้ ทำให้ดิฉันได้รับรางวัลต่างๆ คือ รางวัลลูกกตัญญู
เองแล้วก็ครอบครัวกันด้วยนะครับ
รางวัลเยาวชนดีเด่นประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ได้รับเกียรติจากท่านรัฐ
รางวัลเยาวชนดีเด่นของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ รางวัลคุ้มเกล้าเยาวชนคนสร้างชาติ รางวัลยังสมาร์ทยังทำดี และรางวัลคนดีศรีจังหวัดสมุทรปราการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ